เอาไปทำไมกันกล้วย
เอาอีกก่อน เอามายืนกับพ่อ
เอามา
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมมันเดิมไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วที่
อ่ะ
<coughs> ที่หายไปไหนไม่ใช่ ไม่มีอะไรนะครับ คือขี้เกียจครับ
โอเค วันนี้เราจะมาทำคลิปการตัด กล้วยหอมนะฮะ วันนี้โดยมี Marwin เป็นลูกมือนะครับ กล้วยหอม อันเขาเรียกเครือนี้นะครับก็มีอยู่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหวีประมาณนั้น นะครับเป็นกล้วยหอมที่ คุณย่าของ Marwin ปลูกไว้นะครับ เรามาเริ่มตัดกันเลยนะครับเอาลูกมือคุณ Marwin ครับอ่ะ
มีจักรยานเน่าด้วย
อย่างแรก อะไรนะ
มีจักรยานเน่าด้วย
มีจักรยานเน่าจักรยานเน่าก็คือจักรยานที่เก่าแล้วใช่ไหม พังแล้วอยู่กับเรามานานไหม
อยู่กับเรามานาน
อืม อ่าเอาไม้ค้ำออกก่อนนะครับนี่แหละ เราก็จะพบว่า เอาตัดต้นกล้วย แต่ประมาณนี้นะเราก็ล้มลงไม่รอรับได้ไหม อ่าล้มแล้ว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 อ่า
เอาพ่อจะตัดต้นกล้วยทำไมอ่ะ
ก็จะเอากล้วย หอมไปทานไงครับลูกมันแก่แล้ว
เดี๋ยวนะเอาไปทั้งต้นเลยเหรอ
เราก็เราตัดเราตัดเครือและผลต้นมันก็ต้องตัดเพราะต้นมันแก่
ค่อยปลูกใหม่แล้วเหรอ
จะปลูกใหม่ ได้มาแล้วครับอ่ะนี่คือกล้วยหอมนะครับ
ได้มาแล้วมาดูสภาพตัวเองหน่อยว่ามันจะโดนไหม
ครับ ดูก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราก็จะไปล้างเมื่ออ่าโอเค ตกลง Marwin ไม่ได้ช่วยพ่อเลยใช่ไหม
ไม่ได้ช่วย
ทำไมอ่ะ
ยังขี้เกียจอยู่
ช่วยหน่อยก็ไม่ได้ยังขี้เกียจอยู่
เพิ่งเล่นเกมเสร็จ
ส่วนต้นเราต้องตัดทิ้งนะ ใช่ไหม อ่าตัดทำปุ๋ย ทำโฮมไหม โอเค แล้วก็จะเหลือหน่อนะครับอีกสองหน่อ ให้มันเจริญเติบโต